สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ วันนี้มาดูซิว่าพลังงานของใครจะเข้ามาในคลิปของแม่หมอในวันนี้นะคะ ก่อนอื่นแม่หมอขอเช็คพลังงานของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ผ่านไพ่สำรับนี้ก่อนละกันเนาะ มาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ขอเช็คพลังงานของเจ้าของคลิปซิวันนี้เป็นยังไงกันบ้าง สามใบนะคะ พลังงานของคุณ แม่หมอว่า สบายใจ ในในในตอนนี้นะ พลังงานของคนที่สบายใจพึงพอใจในตัวเองแล้ว แล้วก็เป็นคนที่มีสติปัญญามากๆ จริงๆมีความรู้อ่ะ มีความรู้ มีญาณหยั่งรู้ มี wisdom เขาเรียกว่า เรียกว่าเป็นคนฉลาด อืม คุณเป็นคนฉลาดมากๆเลยนะ ถึงแม้คนอื่นจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามแต่คุณจะต้องยอมรับเลยนะว่าตัวคุณอะรู้ว่าตัวเองเป็นคนที่มีสติปัญญามากๆ ชอบเรียนรู้ ชอบศึกษา เอ่อ ศาสตร์ต่างๆ ชอบศึกษาเกี่ยวกับข้อมูลที่ ที่คุณปรารถนา ถึงแม้คุณจะปรารถนาหรือคุณไม่ปรารถนาก็ตามนะ คุณจะเป็นคนที่ศึกษาหาความรู้อยู่ตลอดเวลา และไม่เคยหยุดนิ่ง มีความรู้สึกดีทุกครั้งที่ได้ ที่ได้เพิ่มพูนความรู้ มีความรู้สึกดีทุกครั้งที่ได้ เอ่อ เขาเรียกแสดง คืองัดเอาศักยภาพอะ คือแสดงศักยภาพของตัวเอง manifest เนรมิต อะไรก็ได้อะ ที่ตัวเองรู้สึกว่า เออ มัน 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 มันเป็นสิ่งที่สร้าง power ให้ตัวเองนะ แล้วก็คุณเป็นคนนิ่งๆด้วยนะ เป็นคนนิ่งๆ ไม่ ไม่ค่อย จริงๆ จริงๆ พูด พูดว่าพูด ไม่ค่อยพูดเยอะมันก็ไม่เชิงนะ บางทีคุณทำงานใช้ความรู้เนี่ย คุณก็จะพบ คุณจะพูดเฉพาะเรื่องที่มันมีประโยชน์ไง แล้วถ้าเรื่องอะไรที่ไม่มีประโยชน์นะ แบบจะพูดแบบเยอะมากๆเลย จะพูดแบบว่าลื่นไหลเลยแหละ พูดง่ายๆ แต่ถ้ามันไม่มีประโยชน์หรืออยู่ในกลุ่มคนที่คุณไม่รู้สึกว่า เออ ไม่ ไม่ ไม่ควรพูด คุณจะเป็นคนที่เงียบเลย คุณจะเป็นคนที่นิ่งๆ ดูมีมาด ดู ดู ดูเป็นคนที่เข้าถึงยาก นี่คือพลังงานของคุณนะคะ นี่คือพลังงานของคุณ แล้วมาดูกันนะคะว่า แล้ววันนี้ล่ะคุณอยากที่จะบอกอะไร อยากที่จะเพิ่มเติมอะไร พูดคุยอะไร ในวันนี้นะคะ ไพ่ทาโร่ ช่วงนี้บ้านใครอากาศเปลี่ยนบ้าง บ้านแม่หมอนะ เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวอากาศเย็น เดี๋ยวก็ร้อนอะไรแบบเนี้ย อากาศแปรปรวนนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย สิบเหรียญ สามดาบ แล้วก็ราชาถือไม้เท้า The Emperor <laughs> ราชาถือดาบ ราชาถือไม้เท้า The Emperor ราชาถือดาบอ่ะ อืม สุดยอดมากๆเลยในตอนนี้ ราชาขึ้น โอ้โห ใต้สำรับเป็นราชาถือถ้วยอีกคุณ เป็นยังไงกันบ้างวันนี้ พลังงานของคุณนะราชาถือ อ่า ราชามีทั้งหมดสามใบนะ ราชาเหนือราชา The Emperor คือหนึ่งใบ แม่หมอจะมาขยายความคำว่าราชาเหนือราชาก็คือว่าคุณเข้าใจแคว้นไหม แคว้นแต่ละแคว้นนะเขาจะมีราชาใช่ไหม สมัย สมัยก่อนนะเขาจะมีราชา แต่เขาจะมีราชาที่คอยปกครองราชา เอ่อ ในแต่ละแคว้นอีกทีเขาเรียก The Emperor หรือราชาเหนือราชา คุณ คุณมีพลังงานนั้นด้วย <coughs> คุณมีพลังงานในนั้นด้วย แต่ ในตอนนี้ อืม ด้วย power ของคุณน่ะ คุณเป็นคนที่ดูแลครอบครัว คุณเป็นคนที่ใส่ใจความรู้สึกของครอบครัวมากๆอ่ะ ดังนั้นสิ่งที่แม่หมอเห็นในตอนนี้นะ โอเค ทุกอย่างมันลงตัว ทุกอย่างมันดีในสภาวะของคุณน่ะ แต่ในสภาวะของครอบครัวเนี่ย อาจจะยังไม่ได้ดั่งใจอยู่บ้าง มันมีความเสียใจเกิดขึ้น มันมีไพ่สามดาบเกิดขึ้นใน ในสภาพแวดล้อมที่ของคุณน่ะ ที่ดีมากๆเลย ในพลังงานของคุณน่ะดีมากๆ แต่มันมีปัญหาสามดาบเกิดขึ้นจากอะไรกัน แม่หมออยากรู้ว่าจากอะไรกัน แต่ขอแม่หมอดูพลังงานเนี่ย คือ power มากๆเลยบอกตรงๆ ราชาสี่ใบเลยเนี่ย อืม แล้วก็สิบเหรียญด้วยเนี่ย มีปัญหาแค่สามดาบเท่านั้นเอง เดี๋ยวดังนั้นวันนี้แม่หมอคิดและเห็นแล้วว่า โอเค พลังงานของคุณดีมากๆ อยู่ในสภาวะของความเป็นผู้นำ การดูแลผู้คน การดูแลเยอะแยะมากมายเลย องค์กรหรือใดๆก็ตามเนี่ย แต่มันมีปัญหาเรื่องสามดาบมาขยายกัน ในตัวคุณแม่หมอ อืม ไม่เป็นห่วงนะ เพราะว่าคุณเก่งอะ เออ อย่างที่บอกไปคุณเก่งอะ แต่สามดาบมันคืออะไร ขอขยายสามดาบนะคะ ขอขยายเหตุการณ์ของคุณหน่อย เด็กถือเหรียญ อื้อหือ เด็กถือเหรียญ อัศวินถือเหรียญ แล้วก็สองดาบ The Star แปดดาบ ดู สิ่งที่แม่หมอเห็นคุณ โอเค รู้สึก perfect แล้ว รู้สึกมัน มันดีแล้วแม่หมอ ในสภาวะอารมณ์ความรู้สึกต่างๆ ก็ถือว่าคุมตัวเองได้ดีมาก ถือว่าเรียนรู้มาขั้นดีมากๆเลย ในตอนนี้มีปัญหาเรื่องเดียวคือ อาจจะเป็นเรื่องความมั่นคง รู้สึกว่าตัวเองยัง ยังขาดตรงนี้ไปอะ เออ ถึง ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้รู้สึกว่าขาดแบบ รู้สึกขาดแคลนนะ แต่ <coughs> มันมีความรู้สึกที่ยังไม่มั่นคงมากพอ คุณรู้สึกอยากเติมเต็มมากกว่านี้ มันมีความความต้องการในใจลึกๆอ่ะ จริงๆคุณก็ต้องต้องต้องสู้กับตัวเองนิดหน่อย ว่าเออทำไมมันถึงมีความรู้สึกแบบนี้ จริงๆไม่ผิดหรอกนะ แม่หมอคิดว่าการที่เราทำเต็มที่กับชีวิตแล้วเนี่ย ในเรื่องอื่นๆแต่มันยังรู้สึกว่ายังไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ ถึงแม้ว่าภายนอกหรือคนอื่นเขาจะมองว่าเฮ้ยดีแล้ว โอเคแล้ว คุณอาจจะบอกตัวเองด้วยซ้ำว่าเออโอเคแล้วนะ แค่นี้ก็ดีแล้ว แต่มันมีในใจของคุณบางส่วนน่ะ ต้องการให้ให้ให้เต็มมากกว่านี้ คุณต้องการเติบโตมากกว่านี้ เป็นธรรมชาติของจิตวิญญาณแหละ เป็นธรรมชาติของจิตวิญญาณ แต่แม่หมอไม่เห็นความโลภนะ จริงๆ ในวันนี้แต่มันมีความปรารถนาบางอย่างให้มันให้มันมั่นคงมากกว่านี้เท่านั้นเอง แม่หมอไม่เห็นความโลภในตัวคุณ อย่ามองว่าความปรารถนาเป็นความโลภ บางครั้งเราก็ต้องต่อสู้กับความปรารถนาของตัวเองนี่แหละ มันอยู่กับเราตลอดเวลา เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ามนุษย์เราต้องการการเติบโตไง มันไม่มีหรอกที่บอกฉันขอได้แค่นี้ ฉันฉันอยากได้สิ่งเนี้ย ฉันอยากได้ เอ่อ แม่หมอจะยุดอ่ะ ฉันอยากได้ เอ่อ คริสตัล ก้อนเนี้ย แค่นั้นอ่ะ ฉันอยากได้จริงๆ แค่ ขอ ขอแค่ว่าให้ฉันได้อ่ะ เออ ขอแค่ว่าให้ฉันได้ก็พอ ฉันจะไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว พอคุณได้ ได้มันมา พอคุณได้มันมาปุ๊บเนี่ย อืม คุณ ความรู้สึกของคุณนะ สักสองวัน สามวันอ่ะ คุณจะมีความปรารถนาว่า อุ๊ย ฉันอยากได้ก้อนนี้อีกอ่ะ นั่นคือมนุษย์ มันไม่จบ มันไม่จบ แต่มันไม่ผิด เพราะมัน มันต้อง มันต้องมีอ่ะ มันคือธรรมชาติของมนุษย์ เพราะมันต้องการเติบโต มันต้องการที่จะพิชิต คือสัญชาตญาณของมนุษย์เป็นแบบนั้นกันทุกคนนะ เพราะไม่งั้นพวกเราจะไม่มีการพัฒนาเลย ถ้าเป็นการพัฒนาจิตวิญญาณน่ะ มัน มันก็เป็นส่วนของความปรารถนาที่จะให้จิตใจสงบ ปรารถนาที่จะพ้นทุกข์ เนี่ยมันมีความปรารถนาเข้ามา มันเลยต้องไขว่คว้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ดังนั้นมองมันให้ดี คุณมองให้ดี คุณจะต้องวิเคราะห์นะ มันก็ตัดสินใจให้แบบในเขาเรียกว่าให้เป็นผู้มีปัญญา ตัดสินใจในแบบของผู้มีปัญญา คิดไตร่ตรองตัดสินใจในแบบผู้มีปัญญา บางครั้งคุณอาจจะ เอ่อ ความคิดกับความรู้สึกอะมันอาจจะสวนทางกัน มันอาจจะตีกันในหัวว่า เอ๊ะ ฉัน ฉันโอเคแล้วนะ ฉันว่าฉันชีวิตมันก็โอเคแล้ว แต่ทำไมยังมีส่วนที่เราต้องการการเติมเต็มอีก เฮ้ย หรือฉันเป็นคนโลภนะ เอ๊ะ หรือฉันเป็นยังไง ฉัน ฉันติดกับดักของ ของความไม่ดีหรือเปล่า หรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณยังมีเถียงตัวเองเรื่องอย่างนั้นนะ เอ่อ ปล่อยวางซะ ไม่ต้องเถียงตัวเอง ให้รู้มันเท่านั้นเอง รู้ว่ามันมีความปรารถนา มันเป็นเรื่องปกติ ความปรารถนาของคุณอ่ะเป็นเรื่องปกติว่าเอออยากให้มันมั่นคงมากกว่านี้อยากจะหลุดพ้นมากกว่านี้อยากที่จะเต็มมากกว่านี้ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆวางแผนค่อยๆคิดค่อยๆไตร่ตรองอยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุดและอย่าโทษตัวเองอย่าคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดอย่าคิดว่าโอ้โหกิเลสฉันมีฉันยังไม่หมดกิเลสอย่าอย่าไปดูดูถูกความความความรู้สึกของตัวเองเพราะมัน มันเกิดขึ้นมาแล้วอะจริงๆแม่หมอพยายามที่จะอธิบายให้เข้าใจง่ายที่สุดในระบบบนโลกใบนี้ว่า เมื่อเราลงมาแล้วเราต้องยอมจำนน เราต้องยอมจำนนกับความรู้สึกและอารมณ์ ที่ ที่มันต้องเป็นบนโลกใบนี้แต่สิ่งที่คุณจะเอาชนะมันได้ก็คือคุณรู้เท่าทัน นี่แหละคือส่วนสำคัญถ้าคุณรู้เท่าทัน ว่าเออไอ้ความปรารถนาตรงนี้มันเกิดขึ้นน่ะมันไม่ใช่ที่สุดหรอกเราต้องยอมรับว่าสมมุติเราต้องการอะไรในตอนนี้คุณต้องการอะไรคุณมีความรู้สึกว่าขออีกนิดหน่อยขอให้มันเติมเต็มอีกนิดหน่อยเนี่ย มันไม่สุดหรอกนะมันไม่ไม่แค่คุณแค่ปรารถนาตรงหน้าคุณแล้วมันจะที่สุดนะคุณจะต้องเข้าใจก่อนว่าเออมนุษย์มันไม่มันมันไม่ infinity อ่ะความรู้สึกอ่ะมันมันไม่จบอ่ะ มันหายากมากเลยที่จะจบอ่ะจริงๆหายากมากเอาเอาเป็นเอาเป็นนับกี่เปอร์เซ็นต์นะที่คนจะแบบพ้นทุกข์อย่าง อย่างกับเอ่อ ที่พระศาสดามาบอกทางหรือพระศาพระศาสดาอื่นๆที่เขามาบอกทางอ่ะคุณก็ต้องยอมรับว่าจริงๆมันน้อยมากๆดังนั้นนะก่อนที่เราจะไป อยู่ในจุดของคนส่วนน้อยเนี่ยนะคุณจะต้องเข้าใจให้ได้ก่อนอย่าเพิ่งเร่งรัดอย่าเพิ่งเร่งรีบ ในการที่ตัวเองจะได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ อย่าเพิ่งเร่งรัดเร่งรีบค่อยๆคุณ คุณค่อยๆเป็นค่อยๆไปในความรู้สึกถ้าถ้าเกิดความรู้สึกของคุณมันดูแบบสิ้นหวังหรือใดๆก็ตามนะก็จงมีความหวังจงมีศรัทธา เพราะอะไรรู้ไหมสามดาบกับแปดดาบเนี่ย ตอนแรกแม่หมอก็คิดว่ามันมันมันมีประเด็นกับคนอื่นเนาะแต่จริงๆแล้วมันไม่มีประเด็นกับคนอื่นเลยชีวิตของคุณในตอนนี้ คุณซึมซับแล้วก็ยอมรับ แล้วก็ขอบคุณ ได้เลย ได้เลยแม่หมอเชื่อได้ว่าคุณมีเรื่องที่จะต้องขอบคุณตรงหน้าคุณได้เสมอๆแหละแต่ด้วยความปรารถนาที่ยังยังยังมีมีจุดหนึ่งที่อยากเติมเต็มเนี่ย คุณดันไปโฟกัสที่ตรงนั้นแล้วทีนี้พอเราไปโฟกัสที่ตรงนั้นปุ๊บเนี่ยมันเหมือนตันเลยนะ เพราะเรายังไม่เห็นภาพใช่ไหม ดังนั้นย้อนไปก่อนแม่หมอให้คุณมองย้อนไปที่อดีตก่อนสักสิบปีที่แล้วอ่ะ กับชีวิตณปัจจุบันเนี้ยมันคนละเรื่องกันไหม สิบปีที่แล้วกับตอนนี้คุณมาไกลขนาดไหนแล้วอ่ะ นั่นแหละคือส่วนสำคัญที่คุณจะต้องยินดีปรีดากับตัวเองก่อนในปัจจุบันและเข้าใจว่าเออความปรารถนาของเรามันไม่มีที่สิ้นสุดดังนั้นเข้าใจความปรารถนาของตัวเองแล้วก็รู้บางส่วนบางอย่างเราก็ต้องไม่กดดันตัวเองในความปรารถนาและสิ่งสำคัญที่สุดอะ keyword วันนี้ก็คือเราไม่มีความปรารถนาที่สิ้นสุด ส่วนใหญ่มนุษย์ไม่มีความปรารถนาที่สิ้นสุดและที่ที่แม่หมอบอกเนี่ยก็คือ เออมันเป็นคลิปสาธารณะที่คนส่วนใหญ่ก็ต้องเข้าใจด้วยว่าเออจริงๆบางทีเราอยากได้โทรศัพท์เครื่องนี้เราเอามาใช้ได้ไม่เกินปีเราก็เบื่อมันแล้วอะ เราอยากได้เออ เครื่องไม้เครื่องมือใดๆเครื่องประดับบ้านอะไรก็ตามอะ มันไม่น่าจะไม่น่าจะเกินสามปีเราก็เบื่อไม่ว่าจะเป็นรถยนต์เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละคือคือความไม่หยุดนิ่งของมนุษย์ดังนั้นคุณต้องทำความเข้าใจอยู่เหนือมันก็พอมันเกิดขึ้นนะอ๋ออ๋อมันเป็นอย่างนี้แหละอย่าไปอย่าไปขีดตัวเองว่า อย่าไปกดดันตัวเองว่าฉันพอแล้วฉันขอแค่เนี้ย ฉันขอแค่ หนึ่งล้านบาทอ่ะยกตัวอย่างเงินน่ะไม่หรอกถ้าคุณได้หนึ่งล้านบาทมันจะมีความปรารถนามากกว่านั้น <laughs> เขาถึงบอกว่าอย่าเล่นกับกิเลสตัวเองแต่รู้ให้เท่าทันมัน คุณต้องกดมันคุณเล่นกับมันไม่ได้แต่คุณจะต้องรู้รู้นิสัย คุณจะต้องรู้รู้ รู้กิเลสในตัวเองรู้อัตตารู้ทุกอย่างอะแค่รู้แต่พอรู้ปุ๊บมันเกิดขึ้นปุ๊บเราก็ดับมันทันที มันไม่หายไปไหนแต่เพียงแค่เรารู้เท่าทันมัน มันเกิดขึ้นเราดับมันได้มันเกิดขึ้นเราคุมมันได้ฝึก ฝึกความรู้สึกฝึกรู้ตัวเองไปเรื่อยๆเพราะอะไรรู้ไหมเพราะแม่หมอจะต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าคุณกำลังไปได้สวยจริงๆคุณกำลังไปได้สวยไปได้ไกลแล้วก็จะไปได้ไกลกว่านี้ด้วยเพียงแค่ในตอนนี้มีปัญหาอยู่อยู่เล็กน้อยกับความรู้สึกความคิดของตัวเองเนี่ยไพ่มันโดดเด่นมากๆเพราะไพ่ไพ่โดยส่วนส่วนรวมส่วนอื่นแล้ว perfect ทุกอย่างเลยนะ เนี่ยชีวิตคุณตอนนี้แต่มันมีแค่ความคิดที่บอกอยากที่จะเติมให้มันให้เต็มมีความหวังว่ามันจะดีขึ้นกว่านี้มีความหวังว่าขออีกสักหน่อยอะไรแบบเนี้ยพอทีนี้พอไปมีแบบนั้นปุ๊บเนี่ย แล้วมันมันไปเผลอไงคุณเข้าใจปะไปเผลอพอไปเผลอปุ๊บเนี่ยมันเป็นแปดดาบ มันเลยตันมันเลยมาช้ามันเลยรู้สึกอืด เนี่ยมันเลยรู้สึกอืดจากที่เคยแบบโฟลมาเรื่อยๆอ่ะในตอนนี้มีความรู้สึกอืดมันไม่ถึงกับหยุดนิ่งแต่มันอืดเหลือเกินอ่ะมันไม่รู้จะไปทางไหนไม่รู้จะเติมยังไงคุณรู้สึกแบบนั้นนะมาให้ไพ่ช่วยบอก หกถ้วย หนึ่งถ้วย แปดเหรียญ มาเต็ม คุณราชามาทุกใบ จริงๆราชามาทุกใบเลยคนที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้ไม่ธรรมดาจริงๆแล้วก็หนึ่งเหรียญ ไม่ธรรมดาตรงไหนรู้ไหมสามเหรียญไม่ธรรมดาตรงที่ว่าอนาคตของคุณน่ะ จริงๆนะคุณมีสารตั้งต้นของความสำเร็จคุณมีสารตั้งต้นของความมั่นคงแล้ว เนี่ยในตอนนี้มันมีแล้วแต่เพียงแค่ความคิด ในตอนนี้มีปัญหา มีปัญหานิดหน่อยแค่ในในในสัดส่วนของความคิดมันเป็นความคิดที่มันอาจจะปรุงแต่งขึ้นมาทำให้คุณมีความเครียดทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่มันไม่โลดแล่นเลยสมองไม่โลดแล่นเลยนี่คือจุดอ่อนเล็กน้อยนะมันเป็นจุดอ่อนเล็กน้อยเท่านั้นเดี๋ยวมันจะกลับคืนมาถ้าคุณทำทุกอย่างให้ดีคุณอยู่กับปัจจุบันเนี่ยทำอะไรได้ดีที่สุดรู้ไหมอยู่กับปัจจุบันขอบคุณขอบคุณปัจจุบันไม่ต้องไปนึกถึงอดีตไม่ต้องไปนึกถึงอนาคตนึกถึงปัจจุบันเอ่อถ้ามันอึดอัดมากๆก็ช่าง อย่างที่คำที่แม่หมอชอบบอกอะช่างตืดอะไรอย่างเงี้ยช่างไปเลยเออช่างมันเถอะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวอะไรมันจะเกิดมันเกิดเดี๋ยวสร้างเหตุที่ดีก็พออยู่กับปัจจุบันอยู่กับเสียงเพลงอยู่กับธรรมชาติอยู่กับชีวิตของคุณอะอะไรที่ที่สร้างความสุขให้กับคุณมากที่สุดคุณไปทิศทางนั้นเลยคุณไปในทิศทางนั้นแล้วก็ ทำทุกวันให้มีคุณค่าของของคุณก็พอ อันไหนที่คุณรู้สึกว่าวันนี้ไม่ งานไม่สำเร็จลุล่วงเลยตามเป้าหมาย ก็ยังดียังได้ทำ ก็ยังดีทำน้อยก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรแบบเนี้ยเราจะต้องโฟกัสที่ความรู้สึกปัจจุบันให้มากที่สุดให้มันรู้สึกดี ทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับคืนมาหกถ้วยความรู้สึก เก่าๆ passion หรือความรู้สึกดีมันจะคืนมามันจะไม่เป็นแปดดาบมันจะไม่เป็นสามดาบมันจะไม่อึดอัดคุณเข้าใจไหมมันจะไม่อึดอัดคุณมีความภาคเพียรคุณเป็นคนที่เก่งราชาออกสี่ใบแล้วก็ The Emperor ราชาเหนือราชาด้วยเป็นห้าใบ แม่หมอเชื่อว่าคุณโคตรเก่งจริงๆ พลังงานของคุณตัวตนของคุณอะโคตรเก่งโคตรเก่งต้องพูดคำนี้เลยนะ ต้องพูดคำนี้เลยแม่หมอบอกแล้วนะคุณจะได้เป็นคนที่มีความมั่นคงแน่นอนโอกาสดีๆการเงินความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์รอคุณอยู่ ไม่หรอกคุณไม่ตกต่ำจริงๆพลังงานของเจ้าของคลิปวันนี้คุณไม่ตกต่ำมากไปกว่านี้แล้ว แค่แค่เปลี่ยน vibration ของตัวเองความคิดอะความคิดสมองที่มันสั่งการอะความคิดมันก็ไม่ใช่ของเราบางทีบางทีในแต่ละวันอะคุณคิดอะไรคุณสังเกตไหม มันมันเปลี่ยนไปอยู่เสมอดังนั้นก็ต้องมาทำความเข้าใจว่าเฮ้ยความคิดมันก็ไม่ใช่ของเราเนาะ เออส่วน ถ้ามันคิดมากจนเกินไปถ้ามันทำความคิดมากจะทำให้ความรู้สึก เศร้าทำให้รู้สึกเสียใจทำให้รู้สึกไม่ดีเนี่ย เปลี่ยนเลยเปลี่ยนความคิดเปลี่ยน vibration เปลี่ยนได้ถ้าเรายอมเปลี่ยนถ้าคุณยอมเปลี่ยนแต่ไม่บอกเชื่อได้ว่าคุณน่าจะรู้เนื้อรู้ตัวคุณน่าจะยอมเปลี่ยนแหละเพราะอะไรรู้ไหมเพราะอย่างที่บอกไปพลังงานออกมาถ้าคนที่ชอบเกี่ยวกับศาสตร์ไพ่ยิปซีนะ King King สี่ใบ The Emperor ด้วยเนี่ยไม่ธรรมดาคุณเอาชนะทุกอย่างได้หมดแหละ เพราะมันไม่ใช่การเอาชนะแบบโอ้โหลาภลอยฉันแบบหวานหมูมาเลยมันไม่ใช่แบบนั้นนะคุณเก่ง คุณผ่านมาแล้วก็คุณเอาชนะมันมาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของคุณน่ะด้วยสติปัญญาของคุณคุณงัดเอาศักยภาพของคุณน่ะแบบทุกด้านเลยจริงๆอ่ะไม่ใช่แค่คุณไม่งอมืองอเท้าคุณทำทุกอย่างแม้กระทั่งคุณล้มเองคุณก็ลุกเองคุณร้องไห้คุณก็ปาดน้ำตา เออ บางทีร้องไห้ไปทำงานไปก็ยังมี นั่นน่ะคือตัวคุณ แล้วให้คุณมองไปแค่ ห้า ปีที่ผ่านมา คุณมาไกลขนาดไหนแล้ว บางคนแค่ หก เดือนที่ผ่านมาด้วยซ้ำ ปีหนึ่งที่ผ่านมาด้วยซ้ำ คุณพัฒนาตัวเองมาถึงจุดเนี้ย ไกลขนาดไหนแล้ว ดีขึ้นกว่าเก่าขนาดไหนแล้ว พอมาอยู่ในช่วง ช่วงหนึ่งในตอนนี้มันอาจจะเป็นด้วยสภาวะอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นกับคุณ คุณก็เข้าใจมันเท่านั้นเองว่า เอ้ย นี่มันไม่ใช่ตัวฉัน ฉันเก่ง ฉันผ่านมาแล้ว นู่นนี่นั่น ให้กำลังใจตัวเอง ให้กำลังใจตัวเอง ให้ตัวเองได้เติบโต แล้วก็นี่แหละก็อาจจะเป็นจุดจุดหนึ่งที่ทำให้คุณ เอ่อ จะต้องเข้าใจบางอย่างในช่วงนี้ เพราะว่าแต่ละประสบการณ์ที่ผ่านเข้ามาในช่วงจังหวะชีวิตอะ เรา เอาจริงๆเรา เราไม่มีเสียเวลาเปล่าในประสบการณ์นั้นนะ แม้ว่าถึงแม้ประสบการณ์นี้คุณจะรู้สึกอึดอัด คุณรู้สึกอึดอืด ไม่โฟเลยชีวิตหรือใดๆก็ตามนะ มันก็คือส่วนหนึ่งที่คุณจะต้องมาเรียนรู้ และเข้าใจมันให้ได้ว่า เออ ตรงนี้มันคืออะไร ตรงนี้มันคือสิ่งใด ตรงนี้เรา เราจะต้องออกมันไปได้ยังไง เดี๋ยวมันจะวนกลับมาอีก ถ้าเราไม่ ไม่เก็บกุญแจ หรือเราไม่ ไม่ ไม่ผ่านบททดสอบตรงนี้ไปอ่ะ บททดสอบของคุณมันไม่ใช่บททดสอบใหญ่แล้วนะ ที่แม่หมอเห็นในตอนนี้มัน มันเป็นบททดสอบของจิตใจของความคิดแต่เอาชนะความคิดของตัวเองให้ได้เท่านั้นเอง แล้วมา ให้ไพ่สำหรับนี้นะ ช่วยบอกเพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่ Oracle สำหรับนี้อยากจะแนะนำอะไรกับคุณเพิ่มเติม สามใบก่อนนะคะ Success ความสำเร็จ สิ่งที่ไพ่ออกมาบอก ให้แม่หมอได้เห็นนะ ก็คือว่ามีขอบเขตให้กับตัวเอง มีพื้นที่ให้กับตัวเอง อย่า อย่าไป อย่าไปตึงมากนักนะ อย่าไปตึงมากนัก อย่าไปเครียดมากนัก อย่าไปกำหนด อย่าไปกะเกณฑ์ใดๆมันมากนัก ถ้าเกิดเผลอไปกะเกณฑ์ เผลอไปกำหนดว่าเออชีวิต เราจะต้องแบบ โอ้โห ต้องเป็นแบบนั้นเป๊ะเป๊ะเป๊ะอ่ะ มันจะทำให้คุณ มันจะทำให้คุณอืด ถ้าเราไปกำหนดว่าเออฉันจะต้องเป๊ะ ฉันอะไรอย่างเงี้ย อย่างที่แม่หมอบอกไปตอนแรกอะ โฟลไปกับชีวิตเลย เพราะว่าบางทีมันเราอาจจะได้มากกว่านั้นอะ สิ่งที่เราต้องการเนี่ยบางที vibration ของเรามันอาจจะได้มากกว่านั้นอะ แล้วทีนี้เราไปกด เราไปกดไว้ว่าเราจะได้แค่ เอ่อ แค่สิ่งเนี้ย สมมุติเราต้องการแค่ ฉันต้องการแค่สิบบาท ฉันต้องการแค่สิบบาท แต่จริงๆแล้วอะ คุณอาจจะได้มากถึงร้อยบาท แต่ทีนี้คุณไปฟิกไปโฟกัสที่สิบบาท มัน มัน มันอาจจะไม่ เขาแหละ เข้าใจไหม แม่หมอเปรียบเทียบนะ จริงๆมันอาจจะได้มากกว่านั้นนะ ดังนั้นคุณต้องปล่อยโฟลเลย ในตอนนี้คุณต้องปล่อยโฟลไว้วางใจ ไว้วางใจกับ เอ่อ พลังงานของตัวเอง ไว้วางใจกับสิ่งที่ตัวเองกำลังพยายามทำอยู่ ทำปัจจุบันนี่แหละ เรากำลังทำอะไรอะ ไว้วางใจ ว่าเออมันต้องดีสิ มาได้ขนาดนี้แล้วอะมันต้องดีสิ ช่างมันเถอะ อะไรที่ที่มันเครียดนะ ถ้าความคิดมันมันมันจรเข้ามานะ อุ๊ยช่างมัน บอกกับตัวเองนี่แหละ เออช่างมัน ปล่อยปล่อยมันเถอะอะไรอย่างเงี้ย พูดกับตัวเองแบบนี้ บอกกับสมองตัวเองแบบนี้ เฮ้ยปล่อยมันไปเถอะ เออช่างมันเถอะ อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเป็นการ release มันเป็นการเคลียร์ มันเป็นการล้างความคิดที่เป็นเป็นเป็นความอึดอัดอะ ล้างความคิดที่มันเป็นด้านลบอะ เราล้างด้วยตัวเองโดยการวาง แล้วก็เคลียร์ทิ้งไปเลย วางแล้วก็เคลียร์ทิ้ง ไว้วางใจสิ่งที่ที่มองไม่เห็นก็คือไว้วางใจ เขาเรียกว่าอนาคตต้องดีสิ ถามว่ามีคนเห็นอนาคตตัวเองไหม ไม่มีนะ แต่ถ้าเรากดดันอนาคตตัวเองตัวเราเองว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้เนี่ย มันจะทำให้เราอึดอัด ดังนั้นปล่อยโฟกับอนาคต คิดแค่อย่างเดียว เอาวงกว้างเลย อนาคตฉันจะต้องมั่งคั่ง คือไม่จำกัด ไม่มีขีดจำกัดอะ infinity ทุกอย่างมันจะต้อง perfect ทุกอย่างมันจะต้องดี แค่นั้น แล้วมันจะมาเร็วมาช้าก็ปล่อยไปตาม flow ของมัน สนุกกับระยะทาง สนุกกับระหว่างทางที่คุณเดิน สนุกกับงานที่คุณทำ สนุกกับความคิด สนุกกับการได้พัฒนาตัวเอง ตรงนี้แหละเป็นส่วนสำคัญ แล้ววันหนึ่งคุณจะไปถึงอนาคตโดยที่คุณไม่รู้ตัวเลย เอาผ่านมาแล้วหนึ่งปี แล้วก็วนกลับไปซิ เมื่อหนึ่งปีที่แล้วที่คุณ อืม รู้สึกอะมันเป็นยังไง ณ ตอนนี้คุณมาดูคลิปของแม่หมอเมื่อไหร่ก็ตามนะ เอาง่ายๆ ถ้าคุณรู้สึก เออช่างมันเถอะอะไรอย่างเงี้ย คุณปล่อยแล้วคุณมาอยู่กับปัจจุบันแล้วทำปัจจุบันให้เต็มที่แล้วภูมิใจในตัวเองขอบคุณทุกอย่างที่อยู่รอบตัวของเราอะไรอย่างเงี้ย เอาเพียงแค่เดือนเดียวอะคุณจะเห็นว่าความคิดตรงเนี้ยมันหายไป จดไว้เลย ความคิดเนี่ย คุณเขียนไดอารี่ไว้ก็ได้วันนี้ฉันรู้สึกเครียดฉันรู้สึกนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไป แล้วคุณมาดูหนึ่งอาทิตย์ก็ได้ หนึ่งเดือนก็ได้ ไอ้ความคิดตรงเนี้ยที่คุณไดอารี่ไว้เนี่ย ที่คุณเขียนลงไปเนี่ย มันไม่เหมือนเดิมแล้ว เราพิสูจน์ได้กับตัวเราเอง โดยที่บางครั้งถ้าเราไม่ไม่ลงไดอารี่ไว้ หรือเราไม่ได้เขียนไว้อะไรอย่างเงี้ย เราจะไม่รู้เลย เราจะลืม แล้วเราจะไม่ได้เก็บเอาเอาประสบการณ์ตรงเนี้ยมา มา มา มาเป็นตัวบ่งชี้ว่า เออ มันก็แค่ของชั่วคราวนะ มันก็แค่จรมา แล้วมันเดี๋ยวมันก็จรไป ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ เอ่อ เขียนไดอารี่ดีกว่า นะ ที่แม่หมอเห็นนะ เขียนไดอารี่ดีกว่า เขียนไดอารี่ เขียนไดอารี่วันเนี้ย เขียนให้เรารู้มันเหมือนกับการเคลียร์พลังงานลงไปในสมุดเล่มนี้ แล้วอาจจะต้องมาอ่านดูจริงๆ ทดสอบ แม่หมอให้ทดสอบได้เลยว่าความคิดคุณเปลี่ยนจริงๆ เปลี่ยนจริงๆ ไม่มากก็น้อย มันต้องเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนไปเลยอะ แล้วเผลอๆถ้าคุณ พอคุณเขียนตรงนี้ปุ๊บเนี่ย พอคุณเขียนลงไปในสมุดปุ๊บ คุณก่อนนอนหรืออะไรอย่างนี้นะ แล้วคุณนอนไปรุ่งเช้า คุณใช้ชีวิตปกติ ลืมไปเลย ลืมไปเลย ลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าเมื่อวานฉันมีความกดดันอะไร เมื่อวานฉันเสียน้ำตาอะไรนะ เมื่อวานฉันเหงาอะไรนะ อะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะลืมไป เพราะ passion ในตัวของคุณน่ะ พลังในตัวของคุณมัน จริงๆมันมันเต็มแล้วอะอืมมันเต็มแล้วทีเนี้ยคุณไขว่คว้าได้เลย ไปถึงจุดที่เติมเต็มความรู้สึกของคุณน่ะ มันได้ตลอดเวลานั่นแหละ จริงๆคุณคุณจับมันได้แล้วนะ ความสำเร็จอะคุณจับมันได้แล้วความมั่งคั่งอะแต่มันก็คืออย่างที่แม่หมอบอกไปต้นคลิปว่ามันคือความปรารถนา ที่มันจรมาอีกนั่นแหละ มันไม่มีสิ้นสุดหรอก ตรงนี้ก็แค่เออเข้าใจ ถ้ามันมากดดันมากๆนะ ก็โอ้ช่างมัน ปล่อยบอกบอกตัวเองนะ เออช่างมันเถอะอย่าไปคิดเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็คือต้องฝึกบอกตัวเอง ฝึกบอกสมองเขาเรียกว่าฝึกฝึกหลอกสมอง ฝึกเมมฝึกเอ่อเอ่อเขาเรียกว่า เขาเรียกโปรแกรม เออ ฝึกโปรแกรมสมองใหม่ ให้มันให้มันอยู่ในจุดที่ที่ดีที่สุดอะ ให้ได้อะเพราะจริงๆคุณน่าจะมีพลังงานที่ดีแล้วคุณไม่อยากไม่อยากร้องไห้ คุณไม่อยากทุกข์คุณไม่อยากเครียดแล้วอะมันอยู่ในจุดนั้นแล้ว ดังนั้นถ้าเผลอเข้าไปในลักษณะนั้นก็รู้ตัวให้ไว แล้วก็ไปต่อ มันเปลี่ยนคุณเชื่อเถอะว่าเนี่ยวันนี้นะ ความสำเร็จมันอยู่ที่ที่หน้าคุณแล้ว แล้วคุณจะสำเร็จได้มากกว่านี้ คุณจะต้องเชื่อใจเท่านั้นเอง แล้วก็ทำทุกวันให้ให้มันเกิดประโยชน์ เพราะชีวิตของคุณคุณคุณ ทำให้มันดีขึ้นตลอดอะมันไม่ดีแค่นี้ นะ มันไม่ดีแค่นี้ มันอาจจะดีมากกว่านี้ และมันอาจจะดีมากกว่าที่คุณคิดก็ได้ ในวันนี้ก็ไม่ได้มีเรื่องอะไร toxic มากเลยนะ เป็นแค่ว่าคุณเคลียร์ energy ตัวเองเท่านั้นเอง เอ่อ release ในแต่ละวัน คุณฟังแม่หมอคลิปนี้ จอช่วงไหนก็ตามนะ พอหลังจากฟังแล้วก็รู้เออต้องเคลียร์พลังงาน เออ ถ้ามันใช่ ถ้ามันตรงก็เคลียร์มันออกไปซะ แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้น แล้วสิ่งใหม่ๆ สิ่งที่เป็นตัวตนของคุณนะมันจะเข้ามาแทน passion ต่างๆ มันจะเข้ามาแทน แล้วสิ่งที่คุณต้องตามคุณสิ่งที่คุณต้องการนะคุณจะไขว่คว้ามันมาได้อยู่แล้วแม่หมอไม่ห่วงเลยพลังงานในวันนี้นะคะ ก็คลิปนี้แม่หมอก็หวังว่าคุณจะชอบนะคะ ขอบคุณมากค่ะ